การพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขเนี่ยนะครับเราจะเห็นวิธีการกระบวนการทางความคิดของความรู้องค์ประกอบของการจัดการการเรียนรู้นะครับวันนี้เองเนี่ยเราในนามของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมอยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับกรอบความสุขตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนเสนอว่าเราควรจะต้องหากระบวนการในการคิดในการเชื่อมต่อ 10 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่พม่า ลาว สิงคโปร์ มาเลเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน หรือแม้แต่เวียดนามครับ ประเทศเหล่านี้เป็นประเทศเพื่อนบ้านของพวกเรานะครับประชาชนคนไทยเราจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนแปลงเรื่องของกระบวนการทางความคิดตั้งแต่เรื่องการเรียนรู้ครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเราจะเห็นวิธีการหลากหลายครับที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกำลังจะคืบคลานเข้ามาสู่ประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะปี 2558 เนี่ยนะครับวันที่ 1 มกราเนี่ยอีกประมาณ 2 ปีกว่าๆครับไทยเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วถือว่าทุนมนุษย์ของไทยเราจะต้องมีการปรับตัวอย่างมโหฬารครับโดยเฉพาะเรื่องของภาษา เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาพื้นบ้านของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาลาว ภาษากัมพูชา ภาษาที่ถือว่าเป็นภาษาหลักตัวหนึ่งก็คือภาษาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษครับตอนนี้เองฮะประชาชนคนไทยเราจะมีปัญหาส่วนหนึ่งคือการผลักดันเกี่ยวเรื่องกิจกรรมต่างๆ โดยใช้กระบวนการการสื่อสาร เทคโนโลยี หรือว่าการเชื่อมต่อเรื่องภาษาเนี่ยนะครับจะเป็นองค์ประกอบที่ถือว่าเราจะต้องเร่งในการผลิตบุคลากรคนไทยเรา ให้มีความรอบรู้ มีความเฉลียวฉลาด มีทุนทางวัฒนธรรมมีทุนด้านภาษา แล้วก็เอากระบวนการทางภาษาเนี่ยไปใช้เชื่อมต่อให้เกิด การทำความเข้าใจในกระบวนการทำความคิดความรู้นะครับแล้ววันนี้เองครับผมถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเช่นกันฮะที่เราอยากจะเชื่อมต่อเรื่องประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเราจะมองว่าประชาชนคนไทยเราช่วงนี้จะอยู่ในช่วงผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยนะครับประชาชนทั้งหมด 67 ล้านคนณขณะนี้เองไทยเราเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่อยู่ในภูมิภาคนี้จากประชากร 67 ล้านคนเนี่ยประมาณ 2 ปีกว่าจะกลายเป็น 600 ล้านคนท่านลองคิดนะครับเราเป็นบุคคลคนหนึ่งที่จะเสริมสร้างความรู้ประสบการณ์ของไทยเราสู่อาเซียนได้แล้วตอนนี้ครับเราเห็นมุมนี้ใช่ไหมฮะเราจะเห็นบุตรหลานที่มาเชื่อมต่อแล้วถือว่าเป็นทางวัฒนธรรมเป็นเยาวชนแล้วผมถือว่าเป็นการ ลอกเลียนแบบหากระบวนการในการคิดที่เราจะเสริมสร้างความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆให้กับเยาวชนคนไทยของเราครับผมมองว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดก็คือการปั้นแต่ง ประดิษฐ์ประดอยมูลค่าเพิ่มก็คือ นะครับเยาวชนเหล่านี้จะเห็นว่าเป็นเยาวชนต้นแบบของไทยและของไทยเรา คุณท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทันแล้วนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าไทยเรามีความแข็งแกร่งที่สามารถแข่งกับใครก็ได้และยิ่งไปกว่านั้นครับผมอยากจะเรียนว่าเราควรจะต้องแข่งขันเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับ ภาษาก็ดีเทคโนโลยีก็ดีระบบไอทีก็ดีหรือแม้แต่เรื่องของการศึกษาครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ผมมาที่นี่เองเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนครับแล้วเราถือว่าเป็นการที่จะสร้างนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างผมอยากให้ลูกๆและหลานเนี่ยนะครับมาผ่อนปลนนะครับแล้วก็มารีแลกซ์กับร่างกายนะครับกรอบความสุขต่างๆหลากหลายตรงนี้ผมจะยืนแม่แบบของเรื่องของความสุขของกล่องความสุข Happy Workplace ครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นความงดงามยิ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาดร.จินวิภาตกลัดท่านอาจารย์ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกลัด ได้มีการมาบริหารจัดการมาแบ่งปันมาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้มาเยี่ยมเยียนพี่น้อง ชาวเจ้าพระยาของเรานะครับที่มหาลัยที่กรุงเทพ สิ่งเหล่านี้ฮะถือว่าเป็นการนำความรู้ประสบการณ์จากการแลกเปลี่ยน จากความเป็นตัวตนของครูบาอาจารย์ จากความเป็นตัวตนของคนที่ถือว่าเป็นเบ้าหลอมที่มีความสำคัญค่าของสังคมไทยครับถ้าอาจารย์ดารัตน์ให้ความอนุเคราะห์สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราอยากจะเรียนว่าการศึกษานั้นเราสามารถจะเสริมสร้างได้ อย่าหยุดการเรียน อย่าหยุดการคิด อย่าหยุดการพัฒนาครับท่านจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถแข่งขันในระดับ AEC ได้ และตอนนี้เองทางมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจะมีงานใหญ่ครับในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้นะครับจะมีการลงนามความร่วมมือหลากหลายครับเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายทำทุกช่วงทุกช่วงเพื่อให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในมหาลัยเจ้าพระยา แล้วตอนนี้เองมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเราเนี่ยนะครับมาเปิดวิทยาคารที่ซอยทองหล่อครับอาคารลิเบอร์ตี้ครับกำลังเปิดรับสมัครบุคลากรนักศึกษา ในระดับปริญญาโทและก็ปริญญาเอกครับ ผมเรียนตรงๆนะครับคุณภาพคับแก้วครับและยิ่งไปกว่านั้นครับมีคุณูปการเกี่ยวเรื่องของคณาจารย์หลากหลายครับถ้าอาจารย์ดารัตน์ท่านดรจินท่านอาจารย์ศิริรัตน์นะครับท่านอาจารย์ดรสมเดชนะครับหลากหลายนะครับแม้แต่อาจารย์สายชนอาจารย์โจเราเนี่ยนะครับเป็นคนที่เสริมสร้าง วัฒนธรรมองค์การ เป็นคนที่เสริมสร้างทุนทางความรู้ทางปัญญาครับแล้วนี่คือเบ้าหลอมสู่สังคมนั่นคือมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาครับแล้วตรงนี้เราถือว่าการที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยากำลังจะแข่งขันกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยถือเป็นแหล่งสำคัญในการพัฒนาบุคลากรของไทยเราครับเรียนเชิญนะครับเข้ามาแวะเวียนเข้ามาสมัครเข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายในมหาลัยเจ้าพระยาครับตรงนี้ครับผมถือว่าเป็นการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขโดยกรอบของ AEC ครับแล้วถือว่ามหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นเป็นต้นแบบสู่สังคมแห่งความยั่งยืนด้วยความสุขในกรอบของประเทศไทยครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ